มีความสามารถ จริงไหมจ๊ะ มีความรู้พวกนี้หยาบไปรู้ในแปดกลุ่มสาระ ก็ใส่เข้าไปครับนี่คือพูดให้ง่ายๆก่อนแต่เราพูดปั๊บพูดใหญ่ได้แตกได้ฮะ เก่งในแปดกลุ่มสาระ คือรู้และมีความสามารถ แต่ถ้าจะขยายความ ในแปดกลุ่มสาระเป็นข้อสรุป ก็คือควรจะมี สมรรถนะ ห้าประการ ตามหลักสูตรแกนกลางปีห้าหนึ่ง และควรจะมีความดีอีกกี่ประการครับแปดประการ ตามหลักสูตรแกนกลางห้าหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเด็กของผมต้องเก่ง คือมีความรู้ มีความสามารถอาจารย์ใส่รายละเอียดไปได้เลยครับ แปดกลุ่มสาระ พอบอกว่ามีความรู้ ในแปดกลุ่มอย่างนี้หยาบไหม หยาบ มันต้องวัดได้ครับเพราะข้อมูลตัวนี้เป็นไงต้องเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ ไอ้ความรู้ที่ว่าอาจจะดูจากคะแนน การสอบ ดูจากคะแนนการไปลานสอบโอลิมปิก ดูจากสอบและสอบโอเน็ต โอเน็ตใช่ไหมเนี่ยคะแนน ความดีก็อาจจะดูจากอะไร มีคะแนนความดีไหม อ่าแล้วมีสมุดหรือมีอะไรธนาคารความดีไหมอันนี้ก็ใส่ไปที่มันจะวัดได้ เอาครับ ส่วนผลลัพธ์ โรงเรียนของผมมีชื่อเสียง ตัวนี้ ชุมชนต้องมีความพึงพอใจ สังคมชื่นชอบ นี่เรียกมองตอนท้าย พอมองตอนท้ายดูปั๊บก็เอาแต่ละอย่างที่เราพูดไว้มาพิจารณาได้ครับ จากการพิจารณาร่องรอย ผลการเรียนของเด็กของผมเก่ง ก็ พอประมาณ ยังไม่ถึงกับเก่งมาก แต่เก่งพอประมาณจากคะแนนที่ออกมาเป็นอยู่กลางๆ เห็นไหม ส่วนชื่อเสียงเป็นไงก็ถามประชาชนก็พึงพอใจ ได้รางวัลบางอย่างไม่มากกันยังพอได้รางวัล ก็สามารถที่จะปรับปรุงได้อีกเห็นไหม สรุปแล้วไงฮะ โรงเรียนของผมเองก็ถือว่ามีคุณภาพระดับอะไรดีแต่ยังไม่ดีมาก นี่คือสรุปจากตัวรีซอน ถามถามต่อว่า แล้วจะมีการปรับปรุงสิ่งอะไรบ้างที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น ผมก็ต้องถอยหลังมาดูเลยฮะ ถอยหลังมาดูตัวปัจจัยนำเข้า จริงไหม เพราะอะไรฮะการที่นักเรียนของผมจะเก่งจะดี มีสุขได้เนี่ย มันต้องขึ้นกับตัวครู ต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเรียน ต้องขึ้นกับตัวหลักสูตร ตัวสื่ออุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกนะเรื่องของอาคารเรียนสถานที่เรียนสิ่งแวดล้อมนอกห้องเรียนหรือในห้องเรียนบรรยากาศการเรียน แหล่งการเรียนรู้เพราะมันคืออะไรคือปัจจัยนำเข้า เมื่อวิเคราะห์ตรงนี้ ผมจะดูสองมิติ อาจารย์ครับ อาจารย์จำไว้เสมอครับว่าถ้าเรามีการประเมินเนี่ยประเมินเพื่อปรับปรุงพัฒนา แต่เราจะปรับปรุงพัฒนาได้ ต้องวิเคราะห์ระบบ และก็ดูว่าในระบบนั้นอะไรบ้างที่เป็นจุดอ่อน อะไรบ้างเป็นจุดแข็ง จุดอ่อนก็ทำอ่อนให้มันแข็ง จุดแข็งก็คือทำให้แข็งยิ่งขึ้นเท่านั้นเองฮะ จุดอ่อนคืออะไรฮะ ก็คือจุดที่เนี่ยมันไม่เป็นตามที่เราคาดหวัง ทีละเรื่องอาจารย์เอาเช่น จากการพิจารณาที่ว่าเด็กของเราเนี่ยนี่มีความรู้ปานกลางเนี่ย พอมาพิจารณาจากตัวอะไร ห้องเรียน โอ้โห ห้องเรียนมันควรจะบรรจุเด็กประมาณสักสามสิบคน นี่มาเล่นไปแล้วสามร้อยห้าสิบคน อย่างนี้เป็นไงมันถูกหลักไหม มันเป็นอะไรจุดอ่อน เห็นไหมที่ผมพูดตามหลักการนะไม่ได้ว่ามหาลัยนะ มันควรจะจุประมาณละสามสิบคนยี่สิบห้าคนอาจารย์ครับโรงเรียนสาธิตเกษตรนะฮะแต่ละห้องมีเด็กไม่เกินสามสิบคนนะ แล้วมีอาจารย์หน้าห้องหลังห้องจบปริญญาโทขึ้นไปทั้งหมดเลยฮะเวลาสอนหนังสือกัน แต่โคกอีแรง เด็กเป็นไง ห้าสิบคนหรือเป็นร้อยคนเนี่ยหรือของเราเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ผู้เรียนสามร้อยกว่าคน อาจารย์คนเดียวอย่างนี้นะอย่างเงี้ยจุดอ่อนไหม จุดอ่อนเพราะการจะดูอะไรก็ตามแต่ทีละตัวตัวอินพุตนะฮะก็ต้องดูละมิตินะควรเป็นกับเป็นจริงตามทฤษฎีนะ ผู้เรียน ผู้เรียน เป็นไง ผู้เรียนอาจจะดูแลความตั้งใจเรียน หรือว่าความพร้อมในการเรียน โอ้โห มันจะพร้อมได้ไง มาตั้งแต่เมื่อวานสองโมงเย็น นะนั่งนั่งนอนนอนหลับหลับนก หลับนก เพราะนั้นมาเรียนปั๊บก็เรียนแบบเราแบบเคารพอาจารย์มากเลย